อ่ะจริงๆวันนี้เป็นคิวที่ผมจะต้องมานั่งตอบคำถามตอบอ่าแชทเนี่ยนะครับว่างๆและตอนแรกว่าจะพิมพ์ตอบเฉยๆแต่คิดไปคิดมาแล้วเออไหนๆก็ทำแล้วก็จะพิมพ์ตอบแล้วมานั่งตอบคอมเมนต์ที่มันเป็นคลิปไปเลยก็ดีเหมือนกันนะครับมันจะได้อธิบายอะไรหลายๆอย่างที่เออตัวอักษรมันพิมพ์ไม่ได้นะครับเพราะว่าคือคุณก็ต้องเข้าใจนะการพิมพ์ตอบด้วยตัวอักษรบางทีมันยืดยาวเกินไปนะครับเดี๋ยวมานั่งฟังผมอธิบายดีกว่าอ่ะจากคำถามแรกนะครับจากคลิปที่ถามว่า Copy ชิ้นส่วนโมเดลเนี่ยสามารถใช้ทำกับไอตัวชิ้นส่วนที่เป็นข้อต่อเอาไว้เชื่อมกับปีกได้ไหมนะครับผมก็จะบอกว่าทำไม่ได้ดีกว่าเนาะไม่ควรทำไม่ควรทำไม่ได้หมายความว่ามันทำวิธีนี้ไม่ได้นะวิธีในการสร้างโมลหรือว่าสร้างอะไรพวกนี้สามารถทำได้นะครับแต่ว่าไอ้วัสดุที่เราจะเอาไปปั๊มเนี่ยคุณก็ลองหาวัสดุอื่นดูอาจจะเอาเอ่อตัวพลาสติกแผง runner มาละลายด้วยเอ่ออะไรอ่ะด้วยแบบทินเนอร์หรือว่าน้ำยาล้างเล็บหรืออะไรอะนะครับแล้วก็ค่อยเทลงไปในโมลแบบนั้นก็จะได้เป็นชิ้นงานที่เป็นพลาสติกหรือว่าเอาชิ้นงานพลาสติกขึ้นมาตัดให้เข้ารูปเป็นชิ้นข้อต่อแล้วก็แล้วก็เอาอะไรนะสว่านมือเล็กๆนะครับเจาะแล้วก็เหลาอ่าสร้างชิ้นงานขึ้นมาแบบประมาณนั้นดีกว่านะผมแนะนำให้เป็นชิ้นงานพลาสติกนะครับต้องบอกว่าทำไมถึงให้แนะนำแบบนี้นะครับเพราะว่าไอ้ชิ้นส่วนอีพ็อกซี่เนี่ยที่เราเอามาเนี่ยไอ้พวกอีพ็อกซี่พุตตี้เนี่ยนะครับมันจะมีข้อเสียเลยก็คือว่าถ้าหากว่าคุณเอาไอ้พวกอีพ็อกซี่พุตตี้พวกนี้นะครับมาใช้งานมันมีความแข็งนะครับแต่ว่ามันจะเปราะนะครับมันเป็นวัสดุที่ไม่สามารถยืดหยุ่นได้นะครับถ้าคุณออกแรงเยอะๆในการบิดมันอ่ะมันจะหักเลยนะครับมันจะไม่ยืดหรือว่างอนะครับมันจะแข็งมากนะครับนี่ก็เป็นข้อเสียซึ่งผมไม่แนะนำให้เอาไปใช้กับพวกชิ้นข้อต่อนะโอเคไหมเพราะว่าชิ้นข้อต่อมันจะต้องมีการขยับมีการเสียดสีอยู่ตลอดเวลาถ้าหากว่าเล่นไปแป๊บๆผมเชื่อว่าแตกแน่นอนอ่ะเออแนะนำนะครับว่าอย่าอย่าใช้เลยนะครับเดี๋ยวผมขอตอบไปว่าแนะนำให้หาเอ้าภาษาอะไรวะเนี่ยแนะนำให้หาเป็นวัสดุพลาสติกดีกว่าครับเนาะประมาณนี้นะครับอ่ะคอมเมนต์ที่สองจากคลิป แอลฟริดนะครับแอลฟริดหรือว่ามันชื่ออะไรว่าลูฟิตอ่ะลูฟริด จี ยู นะครับผมผมผมกำลังไม่กล้าซื้อส่วนตัวเล่นโมจีนที่มีราคาค่อนข้างสูงหน่อยแต่ไม่มากไม่กล้าซื้อเกินห้าร้อยเออจริงๆแล้วอ่ะถูกต้องเลยไม่ใช่ซื้อเกินห้าร้อยตัวทีผมอ่านผิดต้องบอกว่าเขาไม่กล้าซื้อตัวที่ต่ำกว่าห้าร้อยเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่าโมจีนผมก็แนะนำว่าโมจีนเองเนี่ยผมก็แนะนำว่าควรซื้อที่มันราคาสูงดีกว่าไอ้พวกเนี้ยถามว่าซื้อได้ไหมก็ซื้อได้นะครับแต่มันก็เสี่ยงดวงนิดนึงแต่ว่าถ้าเป็นโมจีนที่มันเกรดแบบว่าสูงๆหน่อยอย่างไอ้พวกแบบเอ่อ Ruling เอ่อไอ้อย่าง In Era อะไรอย่างเงี้ยคือโมจีนที่มันตีแบรนด์อะอย่าง ซี ซี เอ อย่างเงี้ยคือมันจะไม่มีปัญหาพวกนี้นะครับมันก็จะชิ้นส่วนเคลมได้มีอะไรมีประกันมีอะไรจากร้านอะไรเยอะแยะคือถ้ามันเป็นแบรนด์แบบ no name อ่ะอย่างเงี้ยก็คือถ้าคุณซื้อมาจากอ่ะผมพูดตรงๆผมก็ซื้อจาก Shopee แล้วก็กดโค้ดนู่นนี่นั่นนะครับแล้วพอมันมีปัญหาคุณก็ไม่ต้องหวังว่ามันจะเคลมได้นะถ้าคุณตอบเป็นตัวไม่ได้ก็เหมือนโยนเงินทิ้งไปประมาณร้อยสองร้อยนะครับซึ่งซึ่งมันก็ไม่ใช่เงินน้อยๆนะเงินขนาดนี้ก็ทำให้กินอิ่มไปได้มื้อสองมื้อเลยนะบางคนอยู่ได้เป็นวันนะครับก็ก็ เลือกเอาแล้วกันนะ แต่ผมก็จะแนะนำว่าถ้าหากว่าไม่ได้ซีเรียสแต่ผมแนะนำไปซื้อพวกตัวที่ราคาสูงหน่อยดีกว่านะครับ ถึงจะเป็นโมจีนก็เถอะ แต่ก็ยังอย่างที่บอกนะครับ ถ้ามีเงินระดับที่ไปซื้อเป็นพันแล้วอ่ะ มันก็จะมีอีกหนึ่งข้อเปรียบเทียบว่า เอ๊ะไปซื้อโมแท้มาเลยดีกว่าไหมนะ ก็เลือกเอานะครับ เลือกเอาแล้วกัน แล้วแต่ความพึงพอใจส่วนบุคคล เพราะบางตัวจีนทำบันไดไม่ทำอย่างเงี้ยมันก็น่าโมโหเหมือนกันนะ เออ อย่างไอตัวล่าสุดอะไรนะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ไออะไรอะ Stargazer อะ ก็ Bandai ไม่ทำจีนทำเองนะครับ ถ้ามันบานลักษณะนี้ก็คือมันก็มัดมือชกเหมือนกันนะ คุณก็คุณคุณไม่มีบันไดให้ซื้ออะ คุณก็จำเป็นต้องซื้อจีนอะ <laughs> ก็ก็ก็เลือกเอานะครับ ผมก็ให้คำแนะนำได้ประมาณนี้แล้วกันนะ แนะนำว่าอย่างพิมพ์ไม่จบเลย ซื้อตัวราคาสูงๆดีกว่า อ่า มันมีวินดัมมาแล้วนะ ทางนี้สั่งไปเมื่อคืนสามกล่องเอามาทำฉากชาร์ปชาร์ปฉากหรือเปล่า น่าจะฉากนะครับ <laughs> เฮ้ยวินดัมมาแล้วเหรอ เอาจริงดิ เออผมก็อยากได้อยู่นะ เยี่ยมเลย เออเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องไปลองเปิดหาดูนะว่าวินดัมมันมาแล้วจริงๆผมไม่ได้เห็น อันนี้จากคลิป เอ่อ อ๋อ เกาเกาคาลิบานนะครับ ที่ว่าหล่อไม่เต็ม เขาบอกว่างานจีนนะ ก็ก็จริงนะครับ <laughs> ต้องทำใจสิต้องทำใจจริงๆนะงานจีนนี่คือ ถ้าหากว่าคุณได้ของไม่ดีมาก็มันก็ทำอะไรไม่ได้นะ จีนก็คือจีนอ่ะ คุณก็เสียเงินซื้อไปแล้วอ่ะ ได้เท่านั้นเนี่ย เรารับความเสี่ยงได้ตั้งแต่ไอ้นี่อยู่แล้วนะครับ ถ้าหากว่าคุณจะซื้องานจีนนะผมบอกเลยทุกครั้งเลยที่คุณจะซื้องานจีนอ่ะ คือคุณต้องรับความเสี่ยงเรื่องพวกเนี้ย แบบเอ่อชิ้นส่วนหล่อไม่เต็มชิ้นส่วนหายชิ้นส่วนไม่ครบของเสียงดัง เอ็กซ์ ดี ก็ดีนะครับ ประกอบง่ายข้อแน่นดี อ่าใช่ เอ็กซ์ ดี ผมต่อหลายตัวมากเลย คุณไปลองย้อนดูก็ได้ เอ็กซ์ ดี ของผมแม่งโคตรเยอะเลย ไอตัว Ariel อ่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่าไอไอคาลิบานมีของ เอ็กซ์ ดี แล้วอ่ะ อันนี้ผมไม่รู้จริงๆว่ะ ใครมีข้อมูลลองคอมเมนต์ดูหน่อยนะ แต่เท่าที่ผมหาข้อมูลมาคาลิบานมันจะมี ที่ผมเห็นตอนนี้ผมเห็นแค่ของเก่าๆนะ เออ แล้วก็อีกเรื่องนึงที่ผมสงสัยมากเลย ไอ้เกาๆกับ ที ที นี่แบรนด์เดียวกันไหม ใครรู้ลองคอมเมนต์หน่อยนะครับ สงสัยมาก แต่เท่าที่ผมหาข้อมูลมาหลายๆคนถามหลายๆคนอ่านหลายๆคอมเมนต์เขาบอกว่ามันเป็นแบรนด์เดียวกันนะ ไอ้เกาๆกับ ที ที เนี่ย อืม ต้องต้องลองหาข้อมูลดูนิดนึงนะครับ ใครมีข้อมูลมาคอมเมนต์ไว้ข้างล่างก็ได้ เอาลืมเลยจะพิมพ์อะไรวะเนี่ย อ๋อ ขอลองหาข้อมูลดูก่อนนะครับ ถ้ามีจริงเนี่ยต้องหามาลองนะ ใช่ไหมเขาหมายถึงคุณคนนี้เขาหมายถึงตัวคาลิบานปะหรือว่าเขาหมายถึง Ariel ถ้า Ariel เอ็กซ์ ดี นี่ผมต่อมาแบบ <laughs> ไม่รู้กี่สีแล้วกี่สีแล้วแม่งย้อมชิบหายเลย Ariel เนี่ย เอส จี Ariel กล่องดำรหัสหน้ากล่อง เอฟ แอล เก้าสิบ ที่ไม่ใช่ของ ที ที นะครับโคตรแนะนำประทับใจเนื้อพลาสติกมาก เออ Ariel กล่องดำเหรอ ตัดเฉือนเรียบเนียนใกล้เคียงบันไดมากไม่เคยเจอเนื้อพลาสติกไหนที่โมจีที่เป็นแบบนี้เลยอยากให้พี่ลองจุดขยับดีมากๆบวกหนึ่งโอ้มีคนมาคอมเมนต์ด้วยบวกหนึ่งผมได้มาไม่ได้คว้าเลยอ๋อจริงเหรอทีไม่ใช่ ที ทีเหรอ Ariel กล่องดำใช่ไหมอ่าเดี๋ยวลองจัดไปถ้ามันดีจริงอย่างที่อย่างที่ว่านะเดี๋ยวผมต้องเอามาลองดูหน่อยอยากรู้เหมือนกันผมชอบไอ้พวกโมจีนที่มันทำแบบดีๆแล้วราคาต่ำๆอ่ะผมอยากรู้อ่ะคือถามว่าซื้อมาแล้วอ่ะผมเอาไปตั้งไหมผมอยากอย่างที่บอกนะครับว่าผมจะเอาโมเดลพวกโมจีนบางทีต่อเสร็จแล้วก็เก็บใส่กล่องอะไรไปนะผมไม่ค่อยเอามาโชว์เพราะว่าตู้ผมมันไม่ได้ใหญ่นะครับผมมีตู้แล้วก็ผมอยากเอาเฉพาะตัวที่แบบว่าผมตั้งใจต่อจริงๆมา นะครับไอ้พวกโมจีพวกนี้ส่วนมากพอต่อเสร็จแล้วผมก็จับมันดองกล่องอะไรเงี้ยนะครับผมต้องไปเล่นตามแล้วแปลงร่างได้สนุกดีเปลี่ยนร่างกายเป็นอ่านี่จากคลิป digimon ใช่ไหมเออมันเป็นเกมที่แปลกนะมันระบบเปลี่ยนร่างมันแบบทำผมประทับใจมากเลยนะคือจากหนึ่งกลายเป็นสอง สองกลายเป็นสามกลายเป็นสี่คือแบบสายการพัฒนาผมยังดูแล้วผมยังไม่เข้าใจเลยไอ้เกมเนี้ยเออเออแปลกแปลกดีลุ้นลุ้นทุกร่างแหละมั้งแต่จริงๆมีอีกเกมหนึ่งที่ผมอยากเล่นนะก็คือ Infinite Fusion นะ pokemon นะแต่ว่าอันเนี้ยยังไอ้เกมตอนนี้ยังไม่ได้เล่นต่อเลยเพราะว่าผมได้เล่นเกมเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับวันจันทร์ถึงศุกร์นี้ไม่มีเวลาว่างเลยทำงานแล้วก็กลับบ้านมาก็เหนื่อยแล้วอะมันมีสีเขียวชมพูแล้วสีดำอีกนะครับจัดให้ครบทุกสีนี่ได้ขบวนการเซนไตพอดีตัวอะไรวะเฮ้ยไฮนูเบรฟไฮนูมันมีสีชมพูแล้วก็สีดำอีกเหรอไม่สีดำผมก็รีวิวไปแล้วไม่ใช่วะไอตัวเนี้ยมันยังมีสีดำอีกเหรอเฮ้ยสีชมพูกับสีดำโอ้ตายเฮียมึงจะออกทุกสีย้อมไปย้อมมาฮะ <laughs> เดี๋ยวขอคิดดูก่อนนะถ้าหากว่ามันมีจริงๆนี่เดี๋ยวขอหาข้อมูลหาข้อมูลก่อนแป๊บนึงนะ ชมพูเหรอคือมันเยอะเกินไปแล้วนะมันจะออกหลายตัวเกินไปแล้วนะไฮนูเนี่ยโอ้โหสุดยอดครับต่อจนครบเออใช่ผมก็งงตัวเองเหมือนกันว่าผมทนต่อมาได้ยังไงจนครบนะครับ <laughs> คือแม่งหน้าตาเหมือนกันตอนต่อนี่แบบแบบอ๋อต่อกล่องแรกไม่เป็นไรต่อกล่องสองเริ่มมีความเบื่อต่อกล่องที่สามโคตรเบื่อเลยไฮนูเรฟเนี่ยโคตรเบื่อเลยจริงๆคือไม่ใช่ว่ามันต่อยากต่อเลยแต่แบบคุณลองต่อโมเดลซ้ำๆกันประมาณสักสามตัวแล้วคุณจะเข้าใจเว้ยคือแบบโอ้โหเฮียแม่งทรมานมากเลย <laughs> ใช้ความอดทนสูงมากนะครับ เป๋าตังสั่นเลยขอตามรอยครับตัวไหนฮะไอเนี่ยนะไอขบวนการสามสีเนี่ยนะไอดำน้ำเงินแดงไอจัสติสไลเซอร์เนี่ยนะ อ่าผมแนะนำเป็นตัวสีดำกับสีแดงมากกว่านะสีฟ้าถ้าหากว่าได้มาแล้วเป็นแบบผมนี่ผมไม่ค่อยแนะนำนะแนะนำแดงกับดำดีกว่านะครับดำดีกว่าเออฟ้าผมไม่ค่อยไม่ค่อยเน้นไอ้นี่นะตัวสีฟ้าตัวสีฟ้าผมสั่งเพิ่งผมสั่งมาเพิ่งได้ฐานสีดำเหมือนกันตัวสีฟ้าได้ฐานสีดำปกติตัวสีฟ้าผมได้ฐานสีขาวนะเอ๊ะทำไมอันนี้ตัวสีฟ้าได้ฐานสีดำเหรอคุณเอ่อซูซูรันหนึ่งเดี๋ยวคอมเมนต์หน่อยนะว่าจริงไหมนะครับว่าเออน่าแปลกเอออย่างนี้ดีกว่าถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะก็คือคุณสั่งตัวสีฟ้าใช่ไหมแล้วได้ฐานสีดำอย่างเงี้ยผมอยากรู้ว่าหรือว่ามันเป็นล็อตที่มันแก้ไขจุดบกพร่องวะเออถ้าคุณได้ได้ตัวสีฟ้าฐานสีดำแล้วผมรบกวนคุณซูซูรันอ่ะช่วยเช็คไอ้ตรงปืนไอ้นี่ให้ผมหน่อยได้ไหมอ่าเช็คไอ้ตรงปืนอะไรนะไอ้เหมือนปีอ่าดาบไม่ใช่ปืนโทษทีไอ้ดาบด้านหลังตรงที่มันจิ้มรู beam saber ที่ผมบอกว่าเคยมีปัญหาของผมกับไอ้ตัวสีฟ้าของผมอ่ะคุณลองเช็คให้ผมหน่อยสิว่ามันยังเผยออกมามันยังมีไอ้แกนที่มันยังไม่ได้แก้ไขอยู่หรือเปล่าเออถ้าหากว่าคุณเป็นซื้อสีฟ้าแล้วได้ฐานสีดำมันอาจจะมีล็อตแก้ไขจุดบกพร่อง part นั้นมาแล้วนะครับเออเดี๋ยวเดี๋ยวลองคอมเมนต์ดูหน่อยนะถ้าหากว่ามีจริงๆเดี๋ยวผมอาจจะกลับไปสั่งตามดูนะครับฝากหน่อยนะถ้าหากว่าเห็นคลิปนี้นะครับแต่ถ้าไม่เห็นก็ <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวใครรู้ก็มาคอมเมนต์ไว้หน่อยแล้วกันนะอันนี้เป็นล็อตใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจมีลิงก์โหลดไหมครับเกมอะไรเออลิงก์โหลดผมมาเคยทำลิงก์โหลดเกมไปใน ใน Channel เว้ย อันเนี้ยผม คือลองพิมพ์เนี่ยพิมพ์ชื่อภาคเนี่ย Digimon Nova Red อะพิมพ์ไปเลยคุณใน Google อะผมบอกได้แค่นี้แล้วกันนะ ผมเคยทำคลิปสอนโหลดเกมนู่นนี่นั่น ไอ้พวกแบบไอ้ digimon อ่าโทษทีไม่ใช่ digimon pokemon แบบว่า ROM hack อะเคยทำคลิปสอนไปแล้วแล้วมันช่องผมติดไอ้นี่อะวะเออผิดกฎอะผิดกฎ YouTube อะผมผมให้ไม่ได้อะลองหาดูนะครับลองหาดูขอวิธีตัดเส้นไม่ให้โมกรอบหน่อยครับทำไมเวลาลง panel line แล้วโมพังเร็วขึ้นเออมีคอมเมนต์มาตอบนะครับว่าขออนุญาตตอบแทนนะครับส่วนตัวผมตัดในแผงครับเวลาประกอบพลาสติกมีการบีบอัดเนื้อพลาสติกบางส่วนมันบางลงเวลาตัดเส้นมันเลยแตกอ่าส่วนหนึ่งนะครับแต่ผมจะบอกว่าอย่างนี้ผมแนะนำให้ตัดในแผงเหมือนกันคือคือเวลาที่คุณเอา panel line อ่ะหยอดลงไปในตัวที่มันต่อแล้วอ่ะบางทีอ่ะไอ้ panel line อ่ะมันวิ่งไปชนกับจุดที่มันเป็นเหมือนบ่อเป็นแอ่งอย่างเงี้ยแล้วมันก็ไปค้างอยู่ตรงนั้นนะครับแล้วคุณก็ไม่ได้เช็ดออกมันก็กลายเป็นว่าไอ้ตรงนั้นนะมันเป็นมันมี panel line ค้างอยู่เยอะนะครับพอมันค้างอยู่เยอะมันก็ไปกัดพลาสติกเยอะนะครับมันไปกองกันอยู่นะครับในบางจุดที่แบบจุดข้อต่อจุดประกบเอยชิ้นประกบ front กับ back หน้าหลังเข้าหากันอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีเยอะนะครับเพราะวิธีแก้ก็คือตัดมันตั้งแต่ในแผงเลยนะครับเอออันนี้ตามคอมเมนต์นี้เลยนะครับตอบกลับไงวะตามเมนต์นี้เลยอืมนะครับคืออย่างที่บอกนะครับถ้าหากว่าคุณตัดตอนที่คุณไอเนี่ยถ้าหากว่าคุณตัดตอนที่มันประกอบเสร็จแล้วอ่ะคุณต้องใช้ความระมัดระวังไม่ให้สีอ่ะมันไปกองอยู่ในจุดที่มันเป็นแบบจุดข้อต่อจุดอะไรอ่ะคือถ้าสีมันไปกองยังไงมันก็กัดพลาสติกนะครับเออระวังแล้วกันนะแต่ถ้าหากว่าคุณตัดในแผงเลยอ่ะมันจะไม่มีปัญหานี้นะครับช่วงหลังๆมานี้ผมก็ตัดในแผงนะแล้วตัดง่ายตัดในแผงผมว่าตัดง่ายกว่าการไปตัดที่ตัวโมอีกเนาะมันดูมันมันดูตัดแล้วก็เช็ดง่ายนะครับถ้าไปตัดที่ตัวโมบางทีมันแบบขยับซ้ายขยับขวาหมุนซ้ายหมุนขวาไปแล้วบางทีต่อไปแล้วมันก็เออมันบางจุดมันเข้าซอกเข้าอะไรอย่างเงี้ยมันเช็ดยากนะครับตรงปลายปืนตัวสีฟ้าที่ยกขึ้นมาตัวสีแดงทำเหมือนของแท้แล้วอ่าใช่มีการแก้ไขแล้วจริงๆด้วยไม่ได้เป็นแค่ผมคนเดียวแสดงว่าคนอื่นเขาก็เป็นกันเห็นไหมไอตัวสีฟ้าที่บอกว่ามันเป็น error pass อ่ะเออรีวิวสไตล์นัวหน่อยมีเหรอสไตล์นัวของจีนมีเหรอมีไหมใครมีลองหาข้อมูลมาคอมเมนต์หน่อยนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีหรือเปล่าเดี๋ยวต้องลองหาเดี๋ยวลองหาดูนะครับปวดนิ้วครับค่ายนี้เออถามว่าปวดไหมเหรอปวดนิดหน่อยแต่ว่าหลวมเยอะกว่านิดหน่อยแต่มันหลวมเยอะมากกว่ายิ่งไอ้ตรงส่วนปีกอะผมไม่ค่อยชอบเลยปีกผมหลวมมากเลย หลวมมากไอ้ตัวเนี้ยไฮนูเรฟอะที่ผมบอกอะคือปีกแม่งขยับง่ายครับไม่เป็นไม่เป็นครับไม่เป็นเอ่อหมายถึงอะไรวะหมายถึงอ่าไอ้จุดที่ผมมีปัญหาเหรอไอ้ตรงปีกปะน่าจะใช่นะครับคอมเมนต์ก็มีประมาณนี้แล้วกันครับน่าจะตอบครบทุกคอมเมนต์และเดี๋ยวตรงไหนติดขัดอะไรใครยังไม่เข้าใจก็มาคอมเมนต์ทิ้งไว้ในคลิปนี้แล้วกันนะเดี๋ยวว่างๆผมก็จะมานั่งอ่านแล้วก็เดี๋ยวมานั่งตอบให้ฟังแบบนี้แล้วกันคือตอนแรกผมว่าจะนั่งตอบคอมเมนต์เป็นข้อความอะไรทั่วไปอย่างนี้แหละแต่คือบางคำถามของคุณ บางคำถามของคุณผู้ชมแม่งยากเกินกว่าที่จะพิมพ์ตอบอ่ะมันต้องอธิบายด้วยปากอ่ะมันต้องอธิบายด้วยคำพูดนะครับเออก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยมีคำถามอะไรก็ทิ้งไว้ที่คอมเมนต์เดี๋ยวคลิปหน้าก็คงได้เจอกันแบบนี้อีกนะครับมานั่งพูดคุยกันนั่งตอบคอมเมนต์กันก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆสนุกดีเหมือนกันนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบาย